รีวิวแอปทั้งหมดที่เราใช้ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนแล้วก็คริปโต มาเริ่มกันที่หุ้นกับกองทุนก่อนแอปแรกนะคะ Dime เป็นแอปที่เราอะรีวิวบ่อยมากนะคะ เป็นแอปที่ครอบคลุมมากๆ ไม่ว่าจะแบบฝากเงินได้ดอกเบี้ยสูง ลงทุนได้ทั้งหุ้นสหรัฐ หุ้นไทย กองทุนทองคำข้อดีของแอปนี้นะคะ ซื้อขายแบบเศษหุ้นได้ค่ะ เริ่มต้น ห้าสิบ บาทก็คือลงทุนได้แล้วนะคะ แล้วก็ใช้งานง่ายมีฟีเจอร์เยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าให้เราแบ่งพอร์ตได้ แล้วก็มีGuruFocus นะคะ ให้เราลงทุนตาม ถ้าถามถึงความน่าเชื่อถือนะคะ เค เค พี Dime เป็นบริษัทในเครือของเกียรตินาคินภัทรนะคะ แล้วหน้าตาแอปก็คือใช้งานง่ายเหมาะกับมือใหม่มากๆ เราเคยทำคลิปรีวิว Dime ไปแล้วนะคะ แล้วก็ how to ลงทุนในแอป Dime ด้วย หรือว่าฟีเจอร์เพิ่มเติมเนี่ยเราก็ทำคลิปรีวิวเยอะมากนะคะ รวมไว้ใน playlist ทุกๆ อย่างบน Dime ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ต่อมา innovestx ค่ะเป็นแอปแรกเลยที่เราลงทุนในหุ้นแล้วก็กองทุนต่างประเทศนะคะ ข้อดีคือมีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบสาม ประเทศ อย่างเช่นถ้าเราอ่ะจะลงทุนใน Dime แล้วก็จะลงทุนได้แค่หุ้นสหรัฐกับหุ้นไทยใช่ไหมแต่ถ้าเราอยากลงทุน บี วาย ดี อย่างเงี้ยเราก็ต้องไปตลาดฮ่องกงซึ่ง innovestx ก็จะมีให้เลือกหลากหลายกว่า แต่ว่าต้องซื้อขั้นต่ำหนึ่งหุ้นนะ ส่วนในเรื่องความน่าเชื่อถือนะคะ innovestx เป็นบริษัทในเครือของ เอส ซี บี เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็หน้าตาแอปเนี่ยก็คือเขาเพิ่งมีการปรับใหม่ ก็จะใช้งานง่ายขึ้นแล้วก็หลากหลายมากขึ้น ต่อมา Liberator ค่ะเป็นแอปน้องใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ลงทุนได้ทั้งหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศแล้วก็กองทุน ข้อดีก็คือซื้อเป็นเศษหุ้นได้เหมือนกันนะคะ แล้วเราชอบการทำ commu ของแอปนี้มากนะคะ เพราะว่าในแอปเนี่ยเขาจะมีเขียนข่าวให้ด้วยนะคะ ว่าบริษัทนี้มีข้อมูลอะไรอัปเดตบ้าง แล้วก็มีคอร์สนะคะ Lib Academy ที่สอนนักลงทุนมือใหม่นะคะ คือเขาค่อนข้าง support นักลงทุนมือใหม่มากๆ ส่วนเรื่องความน่าเชื่อถือนะคะ Liberator เป็นแอปของคนไทยนะคะ ที่มีใบอนุญาตถูกต้องจากกลตค่ะ ส่วนเรื่องความยากง่ายในการใช้แอปนะคะ เราว่าเหมาะกับคนที่ชอบมองตัวเลขชอบมองกราฟอะไรเงี้ย เพราะว่าตัวแอปเนี่ยค่อนข้างละเอียดมากๆ ใครอยากให้รีวิวแอปไหนแบบละเอียด หรือว่ามีตัวไหนที่อยากให้ลองใช้ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ส่วนแอปกองทุนแล้วก็คริปโตเนี่ยดูต่อได้ที่ อี พี สอง รีวิวแอปลงทุนทั้งหมดที่เราใช้ในหมวดของกองทุนแล้วก็คริปโต อี พี สอง แอปแรกค่ะ